สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 20 ค่ะ แล้วดูที่กิจกรรมข้างล่างนะคะ เติมคำตอบ โจทย์ ข้อที่ 1 นะคะจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ข้อที่ 2จำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ จะมีจำนวนให้เราอยู่ 4จำนวน ก็คือจำนวน เด็กหมี ยีราฟ กวาง แล้วก็สิงโตค่ะ เราจะเปรียบเทียบทั้ง 4จำนวนนี้นะคะ เราจะมาหาจำนวนที่มากที่สุดกันค่ะ มากที่สุดให้เราดูฝั่งซ้ายมือเรานะคะลูก หลักคือหลักล้าน ครูเห็นจำนวนหนึ่งคืออะไรคะ มันเป็นหลักอะไรลูกไม่เข้าพวกเลย หลักแสนก็คือกวาง หลักแสนก็ต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ เราเขียนลงไปเลย ก็คือคำตอบของข้อที่ 2 นะคะ 995,789 ค่ะ แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ คือเรียงลำดับจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดจะต้องอยู่อันแรกค่ะ เขียนไว้เลยก็ได้นะคะ 995,789 ค่ะ เราจะมาหาจำนวนที่มากที่สุดกันนะคะจำนวนที่มากที่สุด หลักล้านค่ะ เลข 6 เหมือนกันเลย หลักแสนก็เลข 3 เหมือนกันค่ะ หลักหมื่นค่ะ หลักหมื่น หมีจะเป็นเลข 0 ยีราฟจะเป็นเลข 2 สิงโตเป็นเลข 2 ดังนั้นนะคะ หมีจะตัดทิ้งไปก่อนค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบยีราฟแล้วก็สิงโตกันค่ะ ว่าจำนวนไหนจะมากที่สุด ต่อไปค่ะเป็นหลักพันค่ะ หลักพันยีราฟเป็นเลข 9 สิงโตเป็นเลข 0 9 มากกว่า 0 ดังนั้นนะคะจำนวนที่มากที่สุดก็คือยีราฟค่ะ เราเขียนจำนวนทั้งหมดของยีราฟลงไปเลยนะคะ คือ 6 ล้านค่ะ 329,510 ค่ะ และข้อที่ 3 นะคะจำนวนที่มากที่สุดจะต้องอยู่ฝั่งขวามือและเป็นช่องสุดท้าย แล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะ 6 ล้านค่ะ 329,510 ค่ะ ก็จะเหลือหมีแล้วก็สิงโต เมื่อกี้หมีไม่ได้ไปเข้าชิงรางวัลจำนวนที่มากที่สุดกับสิงโตใช่ไหมคะ ดังนั้นหมีจะต้องเป็นจำนวนที่น้อยรองลงจากกวางนะคะ แล้วก็เขียนจำนวนนั้นลงไปเลยค่ะ คือ 6 ล้านค่ะ 302,159 ค่ะ ก็จะเหลืออีกจำนวนเดียวค่ะ ก็คือสิงโต เราก็เอาลงมาเขียนเลยค่ะ 6 ล้านค่ะ 320,215 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 21 ค่ะ คุณครูจะเฉลยการบ้านนะคะ ว่าเราทำถูกหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูกันชัดๆค่ะ ขนม 5 ยี่ห้อมียอดจำหน่ายดังนี้นะคะ 519 ล้าน 32,784 บาทค่ะ 4,072 ล้าน 815,609 ค่ะ จำนวนถัดไปเลยค่ะ 519 ล้าน 600,955 บาทค่ะ จำนวนนี้นะคะ 2,933 ล้าน 250,194 ค่ะ จำนวนสุดท้าย 990 ล้าน 767,138 ค่ะ โจทย์นะคะ ถ้าขนมยี่ห้อ B มียอดจำหน่ายสูงที่สุด และยี่ห้อ D มียอดจำหน่ายต่ำที่สุด ส่วนยี่ห้อ C มียอดจำหน่ายสูงกว่ายี่ห้อ A แต่น้อยกว่ายี่ห้อ E จะจัดอันดับยอดจำหน่ายขนมจากมากไปหาน้อย มากที่สุดจะต้องขึ้นก่อนนะคะ น้อยจะต้องอยู่สุดท้ายค่ะ เขาบอกว่ายี่ห้อไหนมากที่สุดนะคะ ยี่ห้อ B ค่ะ ยี่ห้อไหนน้อยที่สุด คือยี่ห้อ D ค่ะ ส่วนยี่ห้อ C มียอดจำหน่ายสูงกว่ายี่ห้อ A แต่น้อยกว่า E ดังนั้น E จะต้องเป็นอันดับ 2 นะคะ ตามมาก็จะเป็น C และ A ค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบจำนวน 5 จำนวนที่เขาให้เรามานะคะลูก อะไรมากที่สุดคะ 4,000 ล้านเลยค่ะลูกมากที่สุดคือ B น้อยที่สุดคืออะไรคะ น้อยที่สุดก็คือ 519 ล้านค่ะ คือจำนวน D เราจะมาไล่ลำดับ 2 ลำดับ 3 และลำดับ 4 อันไหนที่มากที่สุดเป็นอันดับ 2 คะรองจาก 4,000 ล้าน ก็คือ 2,000 ล้านนี่เอง ก็คือ E แล้วก็ 900 ล้านก็จะเป็น C สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นจำนวน A ค่ะ เราก็เอาจำนวนที่เขาให้นะคะลูกลงมาเขียนให้เรียบร้อยนะคะ มีใครถูกหมดบ้างไหมคะลูก เก่งมากค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะไม่มีการบ้านให้นะคะ เพราะว่าคลิปหน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะ ก็คือการประมาณค่านะคะ ให้เราไปศึกษารอครูได้เลยค่ะลูก ตั้งแต่หน้าที่ 21 เป็นต้นไปนะคะลูก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ